สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศ พี่น้องผู้ใส่แรงงานบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องอายุดีมีแฮงสุขๆมันๆพี่น้องเอ้ย หาเงินหมานเงินหาคำหมานคำ มื้อนี้พิกัดลุงอ้วนก็อยู่ทงไฮ่ทงนา พ่อใหญ่เพ่งแม่ใหญ่ลาตี พี่ละทางบ้านห้วยคู่หมู่ 14 ตำบลนาหนังโพนวิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ย ผู้ลุงแม่ป้าเพิ่นว่าให้มาเปิดราคาขายควายให้ขายบ่คอกก็ สุดบ่ผู้ลุงเฮ้ยจะขายตัวเดียวสองตัวพี่น้องเอ้ย ไปถามเราก่อน โอ้คือหมานเขายังไงเห็นเนาะ ฮะ พ่อใหญ่เพ่งเอ้ย เลี้ยงทั้งควายเฮ็ดทั้งนา เฮ็ดกระดอกกระเดี่ยไว้ใส่เขาเนี่ย เขาโลละ 5 บาทก็เฮ็ดคักแน่เถอะ <laughs> โอ้เพิ่นมาปล่อยกินลูกเขาทั้งมีแตะควายเนี่ย แม่มึง แต่แล้วพอลุงตัวสิเปิดราคาขายให้ขายเบิดบ่ <laughs>
เขาขายแล้วขายแล้ว
ฮะ
ขายแล้ว
ขายแล้วบ่ โอ้เอาบ่เป็นหยัง
เอาวัง ได้ชั่วโมงนึงแล้ว
โอ้พ่อเห็นรถมาเลยไหม เอาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งอัน มาเบิ่งควายนำพ่อลุงนำแม่ป้าที่ถงหน้าเพิ่นละเพิ่นว่ามาเปิดราคาขาย ลุงอ้วนกับค่าตายาก ว่างยามแลงก็เลยมายามมื้อแลง พี่น้อง เพิ่นก็เลยมาเอาไปวังหันวังชั่วโมงวังหันว่าหั่นโอ้ หาบ่เป็นหยัง ดีใจนำพี่น้องเอ้ยได้ขายแล้ว เลยถือโอกาส เก็บภาพบรรยากาศยามแลงพี่น้อง โอ้ ควายหลายตัวตัวนี่ ยังจักตัวละป้านี่ ควายหลายแล้วยังจำบ่ได้ ฮะ ไหนล่ะตัวไหนสิขายอีกบ่ขายพอแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ให้มันใหญ่ก่อนเตี้ย เออมีแตะควายน้อย โอ้ ขายว่าหันมันควายแม่ควายผู้ขายว่าหัน โอ้ขายควายแม่ โอ้ขายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มันเล่าดอก พ่อใหญ่เพ่งแม่ใหญ่ละตี เล่าขายอัน ควาย แม่นาง ควายลูกแรก โอ้เขาจะเอาไปวังบ่พอชั่วโมง2 ชั่วโมงเตี้ย โอ้เอาดีดีดีเดี๋ยวขายเราพี่น้องเอ้ย
มาหลายคน
<laughs> ไอ้มาสิขายกันบึ้นเหรอเนี่ย
เออเพราะว่าเฮา
อืม
บอกกันนะ ปานก็ไปหาบอกโทรบอกพร้อมนะ
ครับ
พ่อค้าอยู่เนาะ
โอ้ควายเพิ่นถือกหญ้าถือกลูกเขาอ้วนดีตัวแล้วเนาะ อยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ยย่ำแรง ย่ำบรรยากาศย่ำแรงย่ำค่ำ
พุ่นละมันน่ะโตปูใหญ่ปีนา
ลุงอ้วนเขาก็แล้วภารกิจ
สามโตบุละ
ก็เลยว้ายไปเบิ่งกันนะเพิ่นขายตัวไหนว่าซั่นก็เลยฟ้าวมาพี่น้องเอ้ย
ท่านเพิ่นดอก
ฟ้าวมากับท่านอีหลีอะ ขายแล้วท่าน <laughs> โอ้ยเร็วตัวแล้วเนาะ พี่น้องผู้เพิ่นอยากได้ก็เลยมาเอา
อาพ้องว่าตาบอกเนาะ
ว่าขายหลายไปเลยล่ะป้า
15,000
โอ้ขาย15,000ว่าแม่นางเพิ่นก็เอาเสยละเต้
เอ้ยเอาแล้วเนาะอ้วน
เออกล้วยเรามีแต่ กล้วยบ้านละพี่น้องแต่ว่ามันถือกหญ้าถือกลูกเขาเกี่ยวเขาออกไหม ตัวอ้วนไปเนาะ ขาย15,000พ่อค้ามาพร้อมกัน3 คนเตี้ยเอาไปเสย ฮะ โอ้เหลือนี่10 กว่าตัว ขาย2 ตัวหันขายบักเถิก ขายกล้วยผูน้อย มาเนี่ยมาขายแม่นาง
ขายตัวปูสามโต
โอ้
ปูน้อยมันกำลังใหญ่ก่อน
ปีหน้าจะขายอีก3 ตัวเตี้ย พี่น้องผู้นอนให้นอนหน้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังท่อนเข่าท่อนน้ำอยู่พุ่น ว่ามันเอารถเกี่ยวมือเตี้ย
มาสิเรียกเขาปู
โอ้กระปุก โอ้กระปุกเขาเจ้าหลายครับเตี้ยกระปุก
เขาเจ้ามันผสมหลายคน
โอ้เขาเจ้าผสมหลายเลยสิเรียกเอา ขัดพันเอา
เกี่ยวไปเด้เนาะ กูเอารถเกี่ยวหันบ่เรียก อันนี้เกี่ยวกับพันมัน
มันกำลังท่อนกระปุก ขัดพันกระปุกอยู่ ลุงอ้วนก็มาเปิดคลิปย่ำแรงพี่น้อง ที่หน้าพ่อใหญ่เพ่งแม่ยายละตีเพละบ้านลุงอ้วนนี่ละ ว่าถือว่าเปิดขาย ควายแม่นางไอ้เพิ่นขายแล้วท่าน ไปกวนหนาลุงอ้วนสิมานี่ละยัก2 ชั่วโมงนี่ละ โอ้เพิ่นขายออกแล้ว เอาดีใจน้ำผู้ได้ขาย ปลาขายปุ๊บพ่อค้าเพิ่นก็มาปั๊บพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เพิ่นกำลังเรียนหาอยู่ เดี๋ยวจะคุ้ยผูน้อยอยู่นี่มันจะขายอยู่2-3 ตัวพุ่นละ ปีสิมาก่อนว่าท่าน ให้เพิ่นเป็นเบาจังน้อยก่อน ไม่ยังมักละ อย่าเข้ากล้องเตะ งัวควายกำลังเข้าคอกพี่น้องเอ้ยย่ำแรงลุงอ้วนว่า 4-5 โมงต้องสิแล่นไปเปิดคลิป เปิดราคาขายให้ว่าซั่น งัวควายกำลังเข้าคอกกำลังกินหญ้าอ้วนๆติว่าซั่น มาหอดแล้วว่าว้ายเพิ่นเอาไปยังหั่นเลยมีอ้วนเลยว่าซั่น ไปแล้วอ้าว ดีเจ้านั่นพี่น้องผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องไม่ว่าจะเปิด ราคาขายเพิ่น ก็มาลวดผู้อยากได้ก็ได้ ควายแม่นางขายละ15,000ว่าซั่น เอาคลิปนี้ก็สิประมาณเลยพี่น้อง ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องผู้นอนไห้นอนหน้า กำลังทอนเขาตีเขาปลูก เรียกเขาปลูก งัวควายกำลังเข้าคอก เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาแน่โดนๆพอกันทีนึงพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กำลังยาก ยากน้ำเขาน้ำน้ำยากภารกิจหลายอันหลายอย่าง พี่น้องเพื่อนให้มาเปิดราคาขายกับ <laughs> มาบ้าน <laughs> ขายก่อนแล้ว <laughs> เอาเป็นกำลังแรงใจให้เบิดสุขูทุกคนพี่น้องเอ้ยคนทำงานคนใส่แรงงาน บ่ว่าที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ อายุดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยลำลำรวยๆผู้ใดก็ได้ หาเงินหมานเงินหาค่ำหมานค่ำโศกโศกมันหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามชม เบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ